องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะครับ ในการที่จะส่งให้ข้าราชการพนักงานลูกจ้างของท้องถิ่น หรือแม้กระทั่งคณะผู้บริหารก็ตามนะครับ ไปเข้ารับการฝึกอบรมเนี่ยจะต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ กรณีที่ไปอบรมกับหน่วยงานอื่นนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่ว 4930 ลงวันที่ 7 พฤษภาคม 2567 เขาได้กำหนดแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการเบิกค่าใช้จ่ายในการเข้ารับการฝึกอบรม กรณีที่หน่วยงานอื่นเนี่ยเป็นผู้จัดฝึกอบรมเนี่ยนะครับ ท้องถิ่น จะต้อง กรณีท้องถิ่นที่ประสงค์จะส่งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น เข้าไปรับการฝึกอบรมกับหน่วยงานอื่นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเน้นย้ำว่า ท้องถิ่นอบต.หรือเทศบาล ไม่ได้จัดเองนะครับ ตรงนี้ควรจะคำนึงถึงมาตรฐานของหน่วยงานผู้จัด โดยจะต้องพิจารณาถึงประสบการณ์ ความชำนาญ ความน่าเชื่อถือ ผลงานที่ผ่านมา ข้อมูลของวิทยากรที่มาให้ความรู้ รวมถึงภารกิจหน้าที่หรือว่าวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งหน่วยงานนั้นนะครับว่ามีหน้าที่หรือวัตถุประสงค์เกี่ยวข้องอย่างไรกับการจัดฝึกอบรม ทั้งนี้กรณีหน่วยงานที่จัดฝึกอบรมมิใช่ส่วนราชการ หรือหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเป็นหน่วยงานที่จัดตั้งตามกฎหมาย หรือมีระเบียบที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ